สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ตอนนี้กับบรรยากาศยามเช้าๆเฮาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย ตะเวนกำลังแหย่ตา กำลังแหย่ตาเฮาเลยตอนนี้ <laughs> เฮ็ดเวียกเฮือนหาก็แล้วเนาะหาก็ล้างถ้วย ข้าวก็ยังบ่ได้สุกดอกพี่น้องเอ้ย หาก็ล้างถ้วยล้างชามไว้เฮือนเรียบร้อย ว่าสิลงโพดสวนอีกก็ซะนี่ ดอกไม้ก็โอ้ยแห้งแล้งแท้ๆดอกไม้นี่ โพดจะได้พี่น้อง แต่ก็บ่งาม บรรยากาศรอบๆเพื่อนเฮาเนาะ บ้านนอกบ้านนา ก็สิประมาณนี้ล่ะ กองดินยังบ่ได้เอาเข้าตารางพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เอาเข้าตาราง เพื่อนก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเพิ่นกำลังแอมด้านนี้ ก็ยังบ่ทันแล้วปานใด แล้วก็ต่อเฮือนไฟขี้ไผเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อันนี้เป็นด้านข้างๆ เพิ่นก็ยังแอมบ่แล้วดอกพี่น้อง ยังใส่ไม้บ่แล้วเนาะ ด้านเทิง หรือว่าข้างบน แล้วก็เกาะเฮือนไผ่ออกไปเพิ่นก็แอมสังกะสีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ยังแต่เทคานแล้วก็ เฮ็ดคันได แล้วก็ใส่แม่คันไดก็ คือว่าจบพี่น้องเอ้ยจ้างสร้าง เบิดเท่านี้บ่ได้ก่อขึ้นพี่น้องเอ้ย งบเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> มีแต่เฮ็ดคันไดแล้วก็เทคานเฮือนขี้ไผ่หรือว่าเฮือน ครัวเนาะพี่น้อง เฮือนครัวของเฮาเนาะ แล้วก็เบิดเท่านี้ ถ้าแม่คนดินพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย คนอิดออกแต่ตารางเสียดินขามามื้อนี้นะ
สบาย แม่นสิเอาดินเข้ามา
สิเอาดินขามามาหมาน้ำไว้สิบ่ได้ก่อดอก สิเอาแต่ดินได้สิเอาดินขามา เบิดเงินเบิดหยังแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีแหละ
บ่ได้ก่อขึ้นซ้ำเนาะ
โอ้
เบิดงบแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
หิวนักไล่แม่มาแล้วเลยเจ็บท้องหน่อย เฮาก็สิได้เอาดินเข้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย สิเอาดินเข้าเฮือน คือสิบ่ได้ไปไสคือสิบ่ได้ไปเลาะดอก อันนี้เอาดินเข้าพี่น้อง อย่ามันแตกเหยียบแห้งเลยเนี่ย
ง่ายมันอยู่ใจด้านเรียบแบบนี้ ส่วนมัน
โอ้ยมันบ่แม่นเฮาเหยียบ อันนี้เอาดินใส่แล้วก็มาน้ำไว้ สร้างเพิ่นสิได้เฮ็ดคันไดเนาะพี่น้อง แม่คือสูงแท้นี่คือบ่ก่ออีกอันหนึ่ง
มันสิเทดินนี่นะเพียงอันนั้นนี่นะ
อืม
คานนั่นดิหลังคานเห็นเด้
เออ ยังสิเทคานอยู่ลืม
เอาดินเขากับพี่นี่เพียงนี่เลย
คิดว่ามันสูง เออเพียงนั่นแหละ ขี้ไผ่พี่น้องยังบ่ได้เทคานพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แหละสร้างเพิ่นสิมาเทคานเนาะ มุงแล้ว โอ้ย ลื่น
เอาเลยใส่บาตรเด้อเอาเลยใส่บาตรเด้อใส่พันเตมาเลยนะ พันเตขึ้นมาเลยเด้อนะ
เหนื่อยก็ตื่นเลย <laughs>
มันใส่ว่ามันย่านไว้มันแต่ละเทื่อ
คนดินออก
ใส่บาตรเด้อเอาเลยใส่บาตรเด้อใส่หาแนวใส่บาตรแม่
<coughs> ตะเวนนะขึ้นไวๆเนาะ
หาหนุ่งเสือแขนยาวก็หนึ่งนี่เด้ออากาศมันหนาวอยู่
เมื่อกี้นะฮะกระเดง โอ้ยอย่าโซ่ท้องลาย เอ้ย
ยังลูก
ว้าวใช่
เนยเนย
เอายัง โอ้
มาสบายดีป้าลุงไว้ไว้
ตื่นมา โอ้สบายดีลูกสบายดี
มันอยู่ตีนมันเลย
อืม สบายดี
อ่าโธ่
น้องเนยฮะกะ ได้ปีหกเดือนเต็มเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
ปีห้าเดือน
หาเดือนบ่
ปีห้าเดือน
เอิ่นไปเลย
โอ้โอ้
<laughs> ตื่นยามมื้อเช้าก็สิแบบนี้พี่น้อง เพิ่นนอนอิ่มๆเนาะ สวยๆเพิ่นก็งี่เง่า ล่มนะ ล่มล่มล่ม ล่มล่ม อันนี้เป็นข้างๆพี่น้องเอ้ยข้างๆของเฮือน เฮาก็สิรีวิวให้พี่น้องเบิ่ง จนเอาดินเข้าแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยจังสิอย่ารีวิวเนาะของบ่มีหยังคืบหน้าพี่น้อง <coughs> มีแต่ซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังคืบหน้าดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็จ้างสร้างกับ ยังแต่บันไดนั่นแหละคือเฮาเว้าแหละพี่น้อง แล้วก็เทคานแล้วก็จบเพิ่นก็บ่ได้มาอีกแล้ว ก็เบิดพี่น้องเอ้ยเบิดงบจ้างเพิ่น บ่ได้ก่อขึ้น <coughs> คันก่อก็มีแต่เฒ่าพ่อสิก่อเองค่ะจักเพิ่นสิก่อหรือยามใดเลยพี่น้องเอ้ย แปลว่า <laughs> จักสิก่อหรือบ่แหละเงินเงินสิซื้อปูนมาก่อก็ยังยังบ่มีเลยพุ่นนะ อ้าวยังแม่คือตักออก
ตักออกมันเต็มโพด โอ้ยสิเอาน้ำมามาใส่
เออ ตักออกมันเต็มโพด
มันเปิดให้มันจะมา
มื้อใดเพิ่นสิเฮ็ดสร้าง
ครับ
ยังบ่ฮู้มื้อ เต็มโพดก็บ่ดีเด้
โอ้ ไปแล้ว โมเมนต์เมื่อนี้กับมื้ออื่น
ภายในสองมื้อนี่แหละบ่ของเพิ่นแล้วบ่แหละ <coughs> เพิ่นแล้วบ่แหละ มื้อนี้กับมื้ออื่น เฮาก็ยังสิเก็บไม้ออกพี่น้องเอ้ย <coughs> เก็บไม้ออกแล้วก็สิเอาดินเข้าเนาะ แต่ตอนนี้เฮาบ่มีมือกล้องพี่น้อง สวยๆพุ่นแหละ เพราะว่ายังสิลงไปหดสวนอยู่ หดสวนหมักพริก พี่น้อง เป็นตาสิได้กินหมากอยู่บ่พี่น้อง เป็นตาสิได้กินหมากอยู่บ่คือง่าตายง่าแนะนำ คือบัดเลย อีกต้นหนึ่งพี่น้อง หลอนแกกแสก จักเป็นอีหยังดอกพี่น้องเอ้ย ไอ้นี่แหล้วปลูกของนะ ปลูกพอใหญ่ก็บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยดินก็ดินดินบ่งาม เขาเจ้าว่าเป็นน้ำดินเขาเจ้าว่า อันต้นมากัน มักมี่มากันลำไยเนาะมักละมุดเฮามาปลูกหลายเถื่อต่อหลายเถื่อพี่น้องเอ้ย เคยซื้อเบี้ยมาปลูกอะ เท่านั้นบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหัวก็เฮ็ดอย่างดีพี่น้อง งัวก็จองบ่ได้ บางคนก็เจ้าปลูกถิ่มปลูกปลาก็ยังได้กิน เฮาปลูกเพี้ยน หดน้ำ ก็เท่านี้พี่น้องเอ้ย จักสิได้กินหรือบ่พังไปเบิ่ง บรรยากาศรอบๆผาง อันนั้นเป็นต้นมะม่วงกระซอพี่น้องเอ้ยกำลังเป็นดกดก ต้นมะม่วงเขาเจ้าดอกเนาะมะม่วงป่า ป่าเฮือนข้างๆ เฮือนก็จักสิได้ขึ้นแล้วบ่พี่น้องปีนี้พี่น้องเอ้ย คันบ่ก่อถ้าแม่บ่ขึ้นถ้าแม่ว่าย้าน ผลดีแห่งย้านแล้วเนาะลมแห้งๆพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะทำแม่และเฮาคือกันเลยพี่น้อง ในบ้าน การรีวิวมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมคือเฮือนไผ่ ที่มุงแล้ว ที่ได้เฮือนไผ่มุงแล้วหรือว่า เฮือนครัวเนาะ มุงเรียบร้อยแล้วแต่ยังบ่ได้ก่อแล้วก็ยังบ่ได้เทคาน ขี้ดินก็ยังบ่ได้เอาเข้าตะลุมตะลางพี่น้องเอ้ย เฮาสิได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าได้ส่ำใดเนาะหรือว่าก่อ คันไดเป็นแบบใด สั้นเกินไปบ่ขึ้นได้บ่หรือแนวใด เฮาก็สิได้ให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจน้องนัดต่อไปเด้อพี่น้องอย่าถิ่มอย่าปาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องสบายดี